ลงมาแม่ ขึ้นไปหยัง โอ้ย น้อ ไก่เรือนหลังนี้พี่น้องพู้นน่ะ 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 ลงมาแม่ ขึ้นไปหยัง โอ้ย น้อ ไก่เรือนหลังนี้พี่น้องพู้นน่ะ